โอเคนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยสำหรับคุณผู้ชายของเราจริงๆผมโพสต์เกริ่นไปก่อนวันนี้แล้วในหน้ากลุ่มก็จะมีหลายๆคนบอกว่าผมทำหมดเลยผมทำมาหมดแล้วทั้งหกข้อแต่ทำไมเขายังไปอยู่ดีทำไมเขายังเลิกจากเราอยู่ดีอ่ะไม่เห็นมันจะเป็นผลเลยวันนี้มาฟังกันเดี๋ยวขยายใจความให้ฟังข้อแรกนะครับแบ่งเบาภาระงานบ้านของภรรยาแน่นอนถ้าเราอยากให้เขาดูแลเราเนี่ยเราจะต้องมีการดูแลเขาก่อนเพื่อที่จะให้เขามีเวลาว่างเหลือเขาจะได้เอาเวลาเหล่านั้นนี่แหละมาดูแลเรานะครับนะสำหรับข้อแรกข้อที่สองเข้าไปอยู่ในกิจกรรมของเขาไม่ว่าเขาทำอะไรก็ตามกำลังทำงานบ้านอะไรอยู่กำลังล้างจานก็เข้าไปถามว่าที่รักมีอะไรให้เราช่วยไหมทำกับข้าวอยู่ก็มีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่ามันเป็นการทำให้เราได้อยู่ในในในห้วงเวลาด้วยกันบางคนอาจจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานแล้วมันมีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นไม่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันเลยกลับบ้านมาเจอหน้ากันก็แทบจะไม่อยากคุยกันแล้วเพราะว่ามันมันไม่รู้จะคุยอะไรกันมันเจอหน้ากันทุกวันก็หันหน้าเข้าหาโทรศัพท์เคลียร์แต่โทรศัพท์เล่นแต่ Facebook เล่นแต่ไลน์อยู่อย่างนั้นมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวเรามันค่อยๆจางหายไปมันก็ค่อยๆห่างกันออกไป เรื่องที่สามจงฝึกเป็นผู้ชายที่พูดจาไพเราะอ่อนหวานหัดพูดคำว่าครับหรือค่ะมีผู้หญิงบางคนบางกลุ่มที่ชอบให้ผู้ชายพูดลงท้ายด้วยค่ะมีนะครับมีมันดูอ่อนโยนมันดูน่ารักอะไรเงี้ยก็จะมีเหมือนกันพยายามนะครับพยายามพูดลงท้ายมันเป็นคำพูดที่ใครๆก็อยากได้ยินนะครับเราอยากได้ยินคำพูดดีๆเขาก็ต้องอยากได้ยินคำพูดดีๆเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันวันนี้ให้เราพูดดีจุดเริ่มต้นอย่างที่ผมบอกจุดเริ่มต้นดีปลายทางก็จะดีตามผลตอบรับก็จะดีตามแฟนเราก็จะพูดดีด้วยเราอยากให้เขาพูดดีกับเราเราต้องพูดดีกับเขาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแหละมันจะทำให้ครอบครัวเรารู้สึกอบอุ่นขึ้นมาทันทีนะแค่พูดดีเนี่ยมันเป็นสภาวะทางเสียงที่ได้ยินแล้วมันลื่นหูได้ยินแล้วมันสบายหูได้ยินแล้วมันดีมากจากที่เราจะทะเลาะกันรุนแรงก็ทำให้เราทะเลาะกันน้อยลง ข้อต่อไปข้อที่สี่ข้อที่สี่หยิบยื่นรายได้อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับภรรยาไม่ว่าจะได้ด้วยช่องทางใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือสิ่งของหรือข้าวของเครื่องใช้หรืออะไรต่างๆนานาที่เป็นทรัพย์สินนะครับให้กับภรรยาสำหรับสามีที่ให้ภรรยาอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำต่อไปนะครับเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ต้องดูด้วยว่าเขาบริหารจัดการเงินของเราเป็นไหมต้องดูด้วยถ้าเขาบริหารจัดการไม่เป็นเราเอาบริหารจัดการเองเราก็ต้องแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ให้คนรักของเราด้วยนะครับข้อห้าคือการดูแลตัวเองนะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีและร่างกายที่แข็งแรงแน่นอนครับผู้ชายเขาเรียกว่าเป็นช้างเท้าหน้าเป็นผู้นำครอบครัวถ้าวันนี้เราล้มป่วยไปครอบครัวเราอาจจะล้มตามก็ได้มันอาจจะพังระเนระนาดแม้ว่าเขาจะผู้หญิงจะทำงานอยู่ก็ตามมีรายได้เป็นของตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยล้มป่วยไปหรือไม่สบายไปเนี่ยมันก็จะทำให้งานของเขาเสียสุดท้ายแล้วครอบครัวก็จะพังเพราะว่าหัวหน้าครอบครัวล้มเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดที่สำคัญข้อสุดท้ายคือข้อที่หกครับมันทำการบ้านอย่างสม่ำเสมอผู้ชายก็จะต้องมีเรื่องนี้เหมือนกันเพราะเรื่องนี้มันเป็นการปรับจูนเข้าหากันครับมันเป็นการเชื่อมความรู้สึกของเราครับไม่ว่าวันนี้เราจะรู้สึกไม่ค่อยโอเค เรารู้สึกแย่เรารู้สึกไม่ดีแต่สุดท้ายแล้วพอมันมีกิจกรรมร่วมกันเนี่ยพอเราได้มีเซ็กกันเนี่ยมันทำให้สารในร่างกายมันหลั่งออกมาสารแห่งความสุขมันหลั่งออกมามันทำให้ร่างกายเรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเรื่องที่มันเครียดมันก็หายไปนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ขาดไม่ได้เช่นกัน